สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวอสมนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ตัวอุปกรณ์ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้นำส่งให้กับพี่น้องชาวอสมทั้ง เจ็ด อำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกระเป๋าอัจฉริยะใบนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราทำในรูปแบบของกระเป๋าเป้นะคะ ซึ่งภายในกระเป๋าเนี้ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จำเป็นในการที่ไปตรวจคัดกรองค่ะ โดยนี่นะคะจะเป็นในส่วนของคู่มือเนาะในการทำงานค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเอกสารคู่มือทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะคะ ใครมีไม่ครบ หก เล่มติดต่อมาเด้อ ตัวต่อไปค่ะที่จะอยู่ในกระเป๋านี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออุปกรณ์ในส่วนของการ เอ่อวัดระดับน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ในกล่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องวัดระดับน้ำตาล ส่วนในกล่องเล็กๆนี้ค่ะ จะเป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัวบล็อกอะนะคะ อยู่ในนี้มีทั้งหมดสองกล่องด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเข็มนะคะ เพราะฉะนั้นในกระเป๋าต้องมีครบเซตสามกล่องนี้นะคะ ถึงจะครบองค์ประกอบในการทำงานได้ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นปรอทวัดไข้นะคะ ตามปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเห็นกล่องขาวๆตัวนี้ค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นในส่วนของสายวัดเนาะ ซึ่งสายวัดของเราค่ะ
Wow.
ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีการบอก บี เอ็ม ไอ ด้วยนะคะ ว่าอ้วนไปผอมไปหรือพอดีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องวัดชีพจรนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจค่ะ อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือเป็นในส่วนของเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ เครื่องนี้เลยพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็มีความเที่ยงตรงด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดความดัน เครื่องวัดความดันมาคู่กันเป็นสองชิ้นนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เป็นตัวที่ใช้สำหรับชาร์จแบตนะคะ ต้องไปคู่กันแบบนี้ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวอ่านการ์ดค่ะ
Wow.
นี่คือเหตุผลที่เรามาพบกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ยที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ อสมทุกคนจะได้รับครบถ้วนอยู่ในกระเป๋าใบนั้นนะคะ และสำหรับเครื่องอ่านการ์ดใบนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรยังไงกับมันต่อนะคะ เราจะนำมาใช้กับแอปพลิเคชัน เอ่อ D HEALTH แอปพลิเคชันของอบจนะ ชื่อว่า D HEALTH นะคะ ซึ่งต้องใช้คู่กับโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าเครื่องอ่านบัตรนี้ โทรศัพท์นี้ และแอปพลิเคชัน D HEALTH ของอบจแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ รับชมได้ในคลิปต่อไปค่ะ